อ่อนค่อนข้างเร็วนะครับ ลงมาทดสอบแนวรับตรง หนึ่งร้อยเจ็ด อ่อนค่อนข้างเร็วนะครับ ลงมาทดสอบแนวรับตรง หนึ่งร้อยเจ็ด เซ็ต Index วันนี้คาดว่าน่า ถ้าท่านใดตามรายการเมื่อวานน่าจะทราบดีพี่วัดเสียงเริ่มไม่ค่อยดีนะครับ ก็ตอนนี้ไม่สบายอยู่ไงก็ให้พี่วัดหายเร็วๆนะครับ แต่เบื้องต้น มาพี่วัดมีฝากภารกิจให้ผมมาเล่ามุมมองพี่วัดให้วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดต ให้ก่อนละกันนะครับ แทนพี่วัดแล้วก็เดี๋ยวหายเมื่อไหร่ก็เอ่อ เรามาติดตามพี่วัดกันเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นมาดูภาพรวมนะครับ ตัวของทองเนี่ยปรับขึ้นนะครับ หลักๆเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของดอลลาร์ที่อ่อนด้วยนะครับ ทองก็ เอ่อปกติจะชอบดอลลาร์อ่อนอยู่แล้วนะครับ บวกขึ้นไป สองพันเก้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ เกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ยี่สิบสี่ ทรอยออนซ์นะครับ ใกล้จะ สามพัน แล้วนะฮะ ถือว่าขึ้นเร็วพอสมควรเหมือนกัน บิตคอยน์กลายเป็นว่าลงนะครับ ลบไป หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ bond yield ลงนะครับ ลบไป เก้า basis point อยู่ที่ สี่จุดห้าสาม ส่วนดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่อนข้างเร็วนะครับ ตัวของ ยู เอส Dollar Index เนี่ยเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ก็จะเป็น ตัวของปอนด์มันแข็งด้วยจาก จี ดี พี ที่เซอร์ไพรส์นะครับ แล้วก็โดยรวมเรื่องของนโยบายคุณทรัมป์ reciprocal tariff เนี่ยดูจะช้ากว่าที่ตลาดคาดนะครับ แต่ก็มานะฮะ แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะครับ มันแปลว่า คุณทรัมป์จริงๆเนี่ยเวลาทำนโยบายก็มีการ calculate คำนวณความเสี่ยงเหมือนกัน ไม่ได้ว่าสักแต่จะขึ้นมั่วๆนะครับ เพราะเขาก็รู้แหละว่าบางอันเนี่ยก็เป็นผลกระทบเชิงลบกับตัวสหรัฐนะครับ ที่เงินเฟ้อมันอาจจะมากดดันตัวเศรษฐกิจได้ น้ำมันนะครับปรับขึ้นเล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับ ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็ภาพรวมจะประมาณนี้นะครับ ตัวของน้ำมันเนี่ยแนวโน้มเป็นยังไงนะครับ สั้นๆก็อาจจะมีการ rebound ได้นะครับ ก็ ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นกรอบแนวต้านตรง เจ็ดสิบสี่จุดห้า ถึง เจ็ดสิบห้า นะครับ ตรงนี้คิดว่าผ่านยาก แต่ถ้าทะลุได้แปลว่าต้องมีข่าวอะไรพิเศษที่เป็นปัจจัยบวกกับน้ำมันนะครับ ทะลุ เจ็ดสิบห้า คือไปด่านถัดไป เจ็ดสิบเก้า แนวต้านเดิมเลยนะครับ ตรงนี้ test สองครั้งแล้วในช่วง ปลายปีที่แล้วถึงปีนี้นะครับ ส่วนถ้า มองหลักๆเนี่ยคงคิดว่าน่าจะแกว่งอยู่ในกรอบ หกสิบแปดจุดห้า ถึง เจ็ดสิบห้า เป็นหลักนะครับ ก็ถ้าขึ้นไปทดสอบ เจ็ดสิบห้า ไม่ผ่านเนี่ยก็น่าจะย่อลงมาแนวรับสำคัญตรง หกสิบแปดจุดห้า นะครับ แล้วก็ โลเก่าที่น่าจะแข็งพอสมควรเหมือนกันก็คือ หกสิบห้าจุดห้า แต่ให้น้ำหนัก หกสิบแปดจุดห้า ก่อนนะครับ สำหรับน้ำมันช่วงนี้ก็ ผมคิดว่าเทรดในกรอบนะครับ ลงมา เจ็ดสิบ ก็หาจังหวะเทรดได้นะครับ Position ถ้าอยากจะเทรดตามราคาน้ำมันเดี๋ยวนี้ก็มี ดี อาร์ ที่ล้อตามตัว ดับเบิลยู ที ไอ Futures นะครับ ก็จะเป็นตัว Oil ศูนย์สาม นะครับ ส่วน bond yield สิบ ปีสหรัฐนะครับ ก็ร่วงค่อนข้างเร็วนะครับ อยู่ สี่จุดห้าสี่ ในตอนนี้คร่าวๆคิดว่าคงแกว่งในกรอบก่อนนะครับ ก็คือ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถึง สี่จุดแปด นะครับ ก็คงผันผวนพอสมควรตามนโยบายคุณทรัมป์ที่ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ แล้วก็อาจจะมีเพิ่มหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ รวมถึงตัวเลขสหรัฐด้วยถ้าเงินเฟ้อออกมาสูงต่อเนื่องเดือนถัดไปเนี่ย ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่เด้งขึ้นไปเหมือนกัน นะครับก็อ่อนค่อนข้างเร็วนะครับลงมาทดสอบแนวรับตรง หนึ่งร้อยเจ็ด ตรงนี้ถ้าหลุดลงไปเนี่ยก็อาจจะอ่อนไปถึง หนึ่งร้อยห้าจุดสี่ ได้เลยนะครับตามโมเมนตัมแล้วก็ sentiment พวกเส้นค่าเฉลี่ยก็เริ่มเริ่มหักหัวลงแล้วนะครับเพราะว่า consolidate แถวๆนี้มัน เอ่อมันทำ new high ไม่ค่อยได้แล้วนะครับผม ก็ ติดตามนะซึ่งถ้าเกิดดอลลาร์อ่อนไป หนึ่งร้อยห้า เนี่ยผมว่าค่าเงินบาทก็น่าจะแข็งเร็วเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นจุดตัดแล้วถ้าเกิดตัดลงไป หนึ่งร้อยเจ็ด หลุดเนี่ยก็น่าจะเห็นบาทแข็งเยนแข็งอะไรพวกนี้นะครับผมว่าหลายๆค่าฝั่งเอเชียก็น่าจะแข็งด้วยนะครับซึ่งนี้จริงๆก็บวกกับเม็ดเงินไหลเข้าตลาดหุ้นไทยนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะ negative กับฝั่งของหุ้นส่งออกนิดนึง แนวรับจุดวัดใจแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับค่าเงินบาทเนี่ย เด้งประมาณสัก สามสี่ ครั้งแล้วนะครับสำหรับแนวรับตรง สามสิบสามจุดห้า สามสิบสามจุดหก แต่ว่าถ้าหลุดเมื่อไหร่เนี่ยแนวโน้มน่าจะแข็งไปเลยนะครับโดยดูโลเดิมได้เลยนะครับ สามสิบสองจุดหนึ่ง นะครับแต่น่าจะเป็นลักษณะค่อยๆไหลลงไปนะครับแต่โดยรวมปีนี้ผมคิดว่าภาพใหญ่น่าจะเป็นอ่อนนะครับเพียงแต่ว่าถ้าหลุดโมเมนตัมจุดตรงนี้มันน่าจะเป็น sideway down ในระยะสั้นนะครับแต่ถ้าดูถึงปลายปีเนี่ยผมว่าที่สุดน่าจะอ่อนนะครับแต่สั้นๆตอนนี้ต้องดู sentiment ของ Dollar Index นั่นแหละว่าหลุด หนึ่งร้อยเจ็ด ไหมนะครับถ้ามันหลุดจริงก็น่าจะส่งผลให้บาทอาจจะแข็งได้ในระยะสั้นนะครับ เยนด้วยนะครับก็เยนตอนนี้ก็มองว่าน่าจะแกว่งในกรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก แนวต้านก็ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับถ้าขึ้นมาแถวนี้ก็ลองเสี่ยง short ดูได้นะครับเส้นค่าเฉลี่ยจริงๆเริ่มจะตัดเป็นลงแล้วด้วยเหมือนกันนะครับก็เล่นทางแข็งดีกว่านะครับสำหรับค่าเงินเยนเพราะว่าทาง นโยบาย monetary policy ก็เป็น divergent กับ ทางสหรัฐด้วยนะครับเพราะว่าเอ่อ บี โอ เจ เนี่ยดูถ้าจะเป็นแนวโน้มขึ้นดอกเบี้ยนะครับในที่ขณะที่สหรัฐเนี่ยอย่างน้อยปีนี้ลงหนึ่งครั้งเนี่ยน่าจะเป็น base อย่างน้อยที่สุดแล้วนะครับ base case ตอนนี้ยังให้น้ำหนักสองครั้งอยู่นะครับก็สวนทางกันแบบนี้มันควรจะทำให้ตัวเยนแข็งนะครับรวมถึงตัวเลขล่าสุดเนี่ยตัว wholesale inflation ก็ออกมาดีกว่าคาดนะครับก็คง bias เยนแข็งมากกว่าในช่วงนี้ก็จะเป็น short คู่ ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับแนวต้านก็แถวๆหนึ่งร้อยห้าสิบหกอาจจะได้ทุนที่ดีหน่อยนะครับ ส่วนทองแนวโน้มใหญ่เป็นขาขึ้นนะครับภาพ week ก็เอ่อ ยังขึ้นต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับผมเพียงแต่ว่าอันนี้ขึ้นมาค่อนข้างเร็วเนี่ยอาจจะต้องมีการย่อก่อนเพื่อที่จะสะสมกำลังเพื่อขึ้นต่อนะครับโดยถามว่า wave เนี่ยวัดจากโมเมนตัมเนี่ยเวลาขึ้นแรงๆแบบนี้ย่อประมาณไหนเนี่ยแนวรับจะดูประมาณ สองพันแปดร้อย ก็ถ้าเกิดใครยังไม่มีของและอยากจะหาจังหวะเข้าเนี่ยทุนที่น่าจะได้เปรียบหน่อยแล้วใจเย็นได้หน่อยใครที่สามารถรอย่อได้นะผมว่า สองพันแปดร้อย จะเป็นจุดที่อาจจะเข้าได้ไม้ที่ใหญ่หน่อยเพราะว่าช่วงที่ผ่านมามีคนเล่นตามโมเมนตัมเนี่ย ผมว่าเล่นได้แต่ว่าไม้อาจจะไม่ได้เป็นไม้ใหญ่มากนะครับไม่งั้นมันจะเสี่ยงเกินเพราะมันขึ้นมาแล้วนะครับก็แต่ที่สุดก็คือ bias long เหมือนเดิมนะครับมุมมองนี้ก็คงมาสักพักหนึ่งแล้วว่าน่าจะขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับแนวต้านแรก สามพัน ก่อนทะลุไปได้ สามพันหนึ่ง นะครับ มาดูภาพ ใกล้มากขึ้นนะครับ สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็น่าจะมีการขึ้นไปทดสอบ แนวต้าน สองพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ได้นะครับ โอกาสชนน่าจะเป็น base case นะครับ ถ้าชนปุ๊บก็ย่อลงมาทีละระดับเลยก็คือ สองพันเก้าร้อย แล้วก็ สองพันแปดร้อยแปดสิบ แต่กรณีถ้าถ้าแรงจริงๆเนี่ย ดอลลาร์สมมุติอ่อนเร็วๆนะครับ อาจจะมีแรงทะลุ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ได้เนี่ย อาจจะเห็น ทดสอบ สามพัน เร็วๆนี้เลยนะครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นจุดแนวต้านที่ ควรจะย่อก่อนนะ เพื่อที่จะให้การขึ้นมัน healthy กว่านี้นะครับ แล้วก็ใครที่ไล่ราคาอาจจะต้องระมัดระวังเล่นเล่นใน time frame สั้นๆ เป็นหลักนะครับ มี stop loss ให้ชัดเจน ก็ ซูมเข้ามาก็ยังเหมือนเดิมครับ base case คิดว่าขึ้นไปทดสอบ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ short น่าจะได้เปรียบกว่า แล้วก็ย่อลงมาค่อยหาจังหวะ long ที่แนวรับ สองพันเก้าร้อย ถึง สองพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับ Bitcoin นะครับก็ wave ขาใหญ่มันก็ยังเป็นขาขึ้นเหมือนเดิมนะครับ เป้าก็ แสนสี่หมื่น ภายในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ แต่ตอนนี้กรอบแกว่งกรอบใหญ่คือ แปดหมื่นเก้าพัน ถึง แสนหนึ่งหมื่น นะครับ แล้วก็ต้องติดตามหุ้นสหรัฐด้วยนะครับ เพราะว่า correlation เนี่ย สมมติถ้าหุ้น NASDAQ ลงเร็วๆ ผมว่า Bitcoin ก็มีโอกาสลงมา แปดหมื่นเก้าพัน เหมือนกัน แล้วก็ต้องลุ้นด้วยว่าหลุด แปดหมื่นเก้าพัน ไหมนะครับ แต่ภาพใหญ่ยังมองเป็นขาขึ้นนะครับ ซูมเข้ามากราฟ day เนี่ยแนวรับ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ แนวต้านแสนนะครับ ถ้าทะลุแสนไปแสนสองพันห้าร้อย แต่ช่วงนี้เริ่มเป็นแกว่งกรอบ consolidate แถวๆนี้แล้วนะครับ สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็อาจจะขึ้นไปทดสอบ เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ตาม sentiment หุ้นอเมริกาที่ปิดไปเมื่อคืน แต่ที่สุดคิดว่าให้น้ำหนักว่าน่าจะแกว่งในกรอบแคบก่อนครับ ลงมาแนวรับ เก้าหมื่นห้าพัน ก็ใครเล่น day trade ก็คงเทรดในกรอบไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าทะลุก็ไปทีละจุดเลย ทะลุ เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย ก็ไปแสนนะครับ แล้วก็แสนสองพันห้าร้อย ส่วนถ้าหลุด เก้าหมื่นห้าพัน ก็ไปกรอบล่าง เก้าหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็กรอบใหญ่คือ แปดหมื่นเก้าพัน ตรงแนวรับนะครับ หุ้นนะครับ ภาพรวมเนี่ยฝั่งดาวโจนส์ก็บวกนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็บวกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ NASDAQ บวกไป หนึ่งจุดห้า ก็บวกขึ้นมาได้เด่นกว่า หุ้นยุโรปก็บวกไม่น้อยหน้าครับ Euro Stoxx ห้าสิบ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นิเคอีก็บวกได้เปอร์เซ็นต์กว่า เกาหลีใต้ก็บวกเปอร์เซ็นต์กว่านะครับ ฝั่งเอเชียจะลบนิดนึงนะครับ ฝั่งจีนด้วยความที่แรลลี่มาก่อนก็เลยบวกอ่อนๆนะครับ เอ่อ ลบอ่อนๆนะครับ ฮั่งเส็งก็ลบไป ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆระดับ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ยังเป็นระดับ ไฮของปีนี้อยู่นะครับ ก็ถือว่ายืนโซนสูงได้นะครับ เทคจีนก็ย่อนิดนึง อย่างที่เรียนไปว่าจังหวะนี้ย่อไม่แปลกนะครับ เพราะว่าวิ่งขึ้นมาค่อนข้างเร็ว ส่วนไทยบวกอ่อนๆนะครับ มาดู อี ดี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ เอ เอส เอ็ม แอล เมื่อวานก็บวกได้ดีนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ Alibaba ก็บวกได้ สามเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ที่เป็นตัว เอช เค ส่วนไป่ตู้ในฮ่องกงก็บวกได้ดีเพราะว่า laggard นะครับ ปิดบวกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่า บี วาย ดี All Time High ไปแล้วเนี่ย ยัง ก็เลยมีลบนิดนึงนะครับ ลบประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในเชิงเทคนิคเนี่ย ถ้า throwback มาแล้วรับจุดที่ break out ได้เนี่ย เริ่มแกว่งตรงนี้ได้แปลว่ามัน break สำเร็จนะครับ ไม่ใช่ false break ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เทรดตามโมเมนตัมน่าติดตามเหมือนกันนะครับ ก็อื่นๆก็จะมีแค่ Xiaomi อีกตัวที่ลบแรงนะครับ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยก็ Nvidia ลบนิดนึงนะครับ Tesla บวก สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ ก็ อืม อันนี้ไม่แน่ใจถูกหรือเปล่านะครับ ผมจำได้ว่า Nvidia เหมือนบวก เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจ มาดู Set Index นะครับ Set Index วันนี้คาดว่าน่าจะขึ้นไปทดสอบ พันสามร้อย ได้นะครับ ถ้า อาจจะแกว่งๆแถวๆนี้ได้เลยด้วยซ้ำ อาจจะ พันสามร้อย พันสามร้อย ต้นๆนะครับ ดูก่อน ถ้าทะลุได้ก็น่าจะไปยืน พันสามร้อย ต้นๆได้ เป็น sentiment จากฝั่งของหุ้นอเมริกาที่บวกได้ค่อนข้างดี แล้วก็นโยบายคุณทรัมป์นะครับ ที่ดูจะ delay ไม่ได้รวดเร็วขนาดนั้นนะครับ สำหรับตัว reciprocal tariff ก็ลุ้น พันสามร้อย ก็เลยเช้านี้ เพราะนั้นเนี่ยปิดไปเมื่อคือเมื่อวานนะครับ พันสองร้อยแปดสิบสี่ ก็อาจจะลุ้นช่วงเช้าบวกได้ สิบ กว่าจุดเลยนะครับ ทีนี้ถ้าทะลุ พันสามร้อย ไปได้เนี่ยก็แนวต้าน พันสามร้อยยี่สิบ นะครับ ทะลุ พันสามร้อยยี่สิบ ถึงจะเป็นภาพที่ดูดีขึ้นนะครับ เพราะว่ากลับไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยหลักๆ สอง เส้นได้แล้วนะครับ ก็ดูแกร่งขึ้นอาจจะลบภาพลบไปเลยแหละนะฮะถ้าทะลุแถวนั้นได้ แนวต้านถัดไปก็ พันสามร้อยเจ็ดสิบ เลยนะ แต่ตอนนี้จริงๆยังไม่ต้องไปให้น้ำหนักตรงนั้นเท่าไหร่นะ เพราะว่า base case คิดว่ากลับไปยืน พันสามร้อย ได้เนี่ย พันสามร้อยยี่สิบ ยังแอบยากอยู่นะฮะ ต้องแกว่งอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็ โดยรวมคงประมาณนี้นะครับ ส่วนแนวรับที่ถ้าหลุดแล้วเจ๊งเลยเนี่ยก็คือ พันสองร้อยห้าสิบ เหมือนเดิมนะครับ เซ็ต ห้าสิบ ก็คล้ายๆกันครับ มองวันนี้น่าจะปรับขึ้นไปได้นะครับ แนวต้านเนี่ยอยู่ที่ แปดห้าศูนย์ เอ่อ แปด เอ่อ แปดหกสี่ นะครับ แล้วก็ แปดแปดสี่ ทะลุ แปดแปดสี่ ได้ก็ไป ทะลุ แปดหกสี่ ได้ไป แปดแปดสี่ นะครับ แนวรับก็ แปดหนึ่งหก นะครับ ส่วนหุ้นเนี่ยวันนี้ก็จะมาดูตัว เบม นะครับ จะเห็นว่าราคาหุ้นนี่ลงสวน Fundamental พอสมควรนะฮะ New Low เรื่อยๆ แต่ตอนนี้ตัวภาพ Week เริ่มเริ่มชะลอการลงแล้วนิดนึงนะครับ มาดูตัวของ Day เนี่ย แนวรับก็ตรง หกจุดห้า หกจุดสี่ห้า นะครับ ถ้าตรงนี้รับอยู่เนี่ย คิดว่าน่าจะ ไซด์เวย์ขึ้นไป ฟื้นตัวขึ้นไปแถวๆ หกจุดแปดห้า ตรงแนวต้านนี้ได้นะครับ ส่วนถ้าหลุดเนี่ยก็ไม่สวยไป หก บาทเลยนะครับ แต่ผมเบสนะว่าวันนี้หุ้นไทยก็ฟื้นรวมถึง ตัว Fundamental มันไม่ได้แย่นะครับ แล้วก็หุ้นในกลุ่มเดียวกันอย่าง บี ที เอส งบก็ออกมาดีกว่าคาดนะฮะอาจจะมีการเด้งตามกลุ่มได้เหมือนกัน ก็เน้นเป็นฝั่งขาเด้งน่าจะน่าลุ้นกว่านะครับ อีกตัวหนึ่ง บี ซี พี นะครับ ตัวของ Week เนี่ยปิดยก New High ไปได้นะครับ ตัว Candlestick ราคาปิดก็อยู่เหนือด้วยนะครับ ไม่ได้ดูแค่ไส้อย่างเดียวนะครับ ก็แนวรับ Week เนี่ยมัน สามสิบห้าจุดห้า ภาพแบบนี้ก็คือน่าจะขึ้นไป สี่สิบ ได้นะครับ รวมถึงตัวของ Lucid S A R เนี่ยเป็นตัว Pivot Point นะฮะ เอ่อ มันก็เป็นเทรนขึ้นแล้วด้วยนะครับในภาพ Week บี ซี พี ในภาพ Day เนี่ยก็น่าจะ Sideway up นะครับ ขึ้นไปตรง สี่สิบ บาท ตรงแนวต้านนะครับ แนวรับ สามสิบห้าจุดห้า ตามที่ตีใน Week เลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ สามสิบสี่ ถัดไปนะครับ หลุด สามสิบสี่ ภาพถึงจะเสียนะครับ ว่าไอ้ที่ยก High เนี่ยมันเป็น false นะครับ ก็อาจจะลงไป สามสิบสอง นะครับ แต่ว่าสัญญาณตัว เอ่อ moving average crossover เนี่ยมันเป็น golden cross สักพักหนึ่งแล้วนะ จะเห็นว่าเป็นจุดเขียวๆเนี่ยตัว ซี ดี ซี action zone เนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็วันนี้น่าจะครบถ้วนประมาณนี้นะฮะ อาจจะขออภัยนิดนึงพอดีพี่วัดเสียงไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยเดี๋ยวผมเล่าแทนอาจจะไม่มันเท่าพี่วัดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ติดตามรายการเราได้นะครับ วันนี้วันศุกร์แล้วก็เจอกันอีกทีวันจันทร์นะครับ เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ทาง Facebook YouTube TISCO Securities วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ